สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่ที่ห้องเช่า หลังจากกลับจากโรงพยาบาลมาได้พี่น้องเพิ่นมีหน่อไม้ต้มขายอยู่โรงพยาบาลค่ะอยู่หน้าโรงพยาบาลจะมีสินค้าแบบคนบ้านนอกบ้านนอกขายอาหารลาวๆอันนี้แกงผำบ่ออกจากถุงดอก เปลืองน้ำยาล้างจานนะข้าวเหนียวก็ซื้อใหม่ๆฮ้อนๆเลยข้าวเหนียวหิวข้าวจนตาลายพี่น้องเอ้ยไปนั่งรออยู่โรงพยาบาลคันสิกินพร้อมหมู่เพราะว่าเช้าโพดแจ่วกันรุ่นหน้าโรงพยาบาลอันนี้หน่อโจทย์เนาะค่ะเนาะอืมแบบนี่ของที่สั่นโรงพยาบาลนั่นแหละมันไม่ตลาดมาขายของบ้านๆมันไม่พักผักบ้านๆนะมีเขือผักผักอะไรนะผักผักปังผักเชียงดามามาผักกันข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยอันนี้นอโจทย์ได้พี่น้องข้อยว่ามันแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่แซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องจำแจ่วพี่น้องเอ้ยอืมข้าวเหนียวฮ้อนๆแจ่วก็ซื้อสิบบาทอืมหน่อโจทย์น้องหน่อโจทย์นี่ก็อยากนี่แกงผำนี่แกงผำเลยนะแกงผำอืมอืมแบบทำเป็นหมูข้างบ้านเฮาบ่มีได้หน่อโจรเพิ่นมาหามาทางอำเภอตาลสุม <coughs> หามาจากทางอำเภอตาลสุมเพิ่นว่าอืมแซ่บเว้ยหน่อโจดอร่อยหน่อโจดอร่อยแซ่บแล้วพวกคนขายราคาค่อนข้างแพงอยู่ด้วยค่ะเด้อ คนไข้ก็หลายหลายมานี่นะ ทั้งผู้สิกลับบ้านทั้งผู้อันมาใหม่ กินอาหารโรงอาหารแล้วก็เบื่อ ให้โรงพยาบาลน่ะ ไม่โรงอาหาร อาหารเพิ่นก็หลากหลายอยู่ยังเบื่อ เออกินแบบนี้เด้อมันบ่สะดวกแท้นะมันอยู่ในห้องเช่าเนาะ แล้วสิที่ล้างที่หยังมันก็บ่สะดวกคือบ้านเฮามันกินแล้ว ลงถุงขยะเลย จบข่าว อันนี้ก็คือหนึ่งวันทอดนะพี่น้องหนึ่งวันทอดนะ ข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนๆ เออหน่อโจทย์แซ่บอ่ะไม่ต้องคอยก็ให้กินครั้งแรกอ่ะ พันหน่อไม้โจทย์ ของห้องจะไล่เลย คน หลายก็มันเศร้านะ ก็เลยว่าอดเอาสิไปกินอันอยู่ห้องดอกวาสนะก็เลย หาซื้อมาเออถ้าคอยบ่ซื้อเสียใจตายเลยทำไมแซ่บ เขาจะมาอีกทีวันพุธหน้านะจ๊ะ เขาจะมาทุกวันพุธ ที่โรงพยาบาลมะเร็ง แจ่วกินไปกินมาก็ยังเผ็ด เติมน้ำปลาก่อน น้ำปลา เป่าฮื้อเป่าฮื้อ มีหยอกใบจิ้ม อยู่ห้องเช่าข้างนอกโยมมาก อาทิตย์ที่สองแล้ว เดือนละสามพันห้า ชีวิตห้องเช่าพี่น้องมันคอยหู คอยรู้ซึ้งแล้วว่าเขาใช้ชีวิตอยู่แนวใด พอเกิดมาคอยก็บ่เคยอยู่ห้องเช่า หูเลยว่าเขาอยู่แนวใดเขาต้องกินแนวใดอยู่แนวใด แบบอยู่ แกงผำเสร็จเลย แกงผำเสร็จหมูสับ อืม น้ำพี่น้องน้ำ เฮ้ยน้ำก็ซื้อกินนะพี่น้องเอ้ย ซื้อนี่ไม่ได้ไปกองดอกซื้อน้ำแพ็คกิน อืม แต่บ่ซื้อเสียใจเลย แซ่บมันแซ่บ มันหวานมันกรอบ รู้สึกว่าแซ่บกว่าไม่ไรอีกนะ มันกรอบพี่น้องมันกรอบมันหวานเนาะมันสดน้ำด้วย มามากินกัน กินง่ายๆสไตล์ iron ไม่หาหมูหาหมาหาหยังหรอก กินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเพื่ออยู่เพื่อกินชีวิตคนเฮา
เอามันยังได้ อ้าว
เว้ยมันผู้ชายข้างนอกแบบนี้เนาะ
บอก
บ่แล้ว
ทำงานเขาจ้ะ
โอ้ย กินข้าวก็มีมารมาผจญพี่น้องเลยประตูก็เปิดบ่ได้ กวดน้ำก็เปิดบ่ได้กลายเป็นคนพิการเลย
เขาใจซื่ออยู่เลย
รู้แล้วมันต้องบิดน้ำ
เอาแต่แล้วเนาะ
เอาแบบเปิดลูกบิดผู้นี้มันจะไปพักโลกมันก็ต้องบิดน้ำ ถึงไม่ได้หรอกมันก็ต้องบิดน้ำ โอ้ย กินข้าวดีๆกันมีมารมาผจญนะ เปิดตู้ห้องเปิดบ่ได้ อยากกินหน่อไม้น้ำได้เพิ่น เพิ่นเขามาหมองยาน เขากินหน่อไม้เขาบ่ให้กินดอก เพราะว่าอยู่ในช่วงสายแสงอยู่ เมื่อวานหาหมอบอกว่าเจ็บคอ อืม บอกไม่ต้องกินว่ะ กินแนวอื่นไปว่ะอันนี้สิจะกินแต่แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้บ้านเฮานั่นบอกยายเฮามานี่เฮาบ่ได้มาอัน มาเพื่อกินเฮามาเพื่อรักษาว่ะ มันหายมันดีแล้วจังกิน หายไปด่ากันไปยุมกันกับพี่น้องเอ้ยบาปก็ยังข่อยบุญก็ยังข่อย อืม เถื่อกับก้นไป อย่าให้เขากัน ไปหาโรคเนี่ย แห้งหลายโรคเนี่ย บัดเปิดขวดน้ำเปิดบ่ได้ อืม อืม เบิดอารมณ์กินจังพี่น้องเลย นี่นะเขาเอิ้นว่าเคิกคำเขา เอ้ากินมันอิ่มมันนุกนั่นซะ อืมอืม แซ่บอีหลี อืม มันจบ หวานให้โจอีกรอบหน้าที่สุดอีก มันหวานกรอบ ข่อยว่ามันแซ่บกว่าน้ำใหม่ไหล ตามเท่าที่ข่อยกินมานะ แกงพำนี่ก็ข่อยมากหมักเนี่ยข่อยเป็นคนหมักแกงพำข่อยหมักลาบเทา อืม อิ่มพอดีพี่น้องเลย อ๋อ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายที่เข้ามาฟังข่อยจม <laughs> จม จมผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ได้ๆๆๆเหยียบผู้ชายได้พี่น้องเอ้ย